นี่ร้านก๋วยเตี๋ยว ฮุษณา ฮาลาล นี่นะจ๊ะ ร้านอยู่ริมคลองโก้หรู เก๋เวอร์ นี่บรรยากาศ ฝั่งนี้ก็เป็นคะนา มีคะนาด้วย บรรยากาศร้านโดยรวมๆ แม่ฝั่งนี้สวยนะ ฝั่งนี้สวยนะเพราะแดดมา มากับคุณแม่แล้วก็น้องสาว
ไปใกล้ๆดิโอ้โห
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
เกี๊ยวกรอบ
อันนี้เกี๊ยวกรอบ
ปัญหาว่าเกี๊ยวกรอบเป็นยังไงโอ้โห
<laughs>
ก็เกี๊ยวทอด
ไหนแม่อันนี้คุณแม่กินอะไรบ้าง คนนี้คือน้องสาว อันนี้ของฉัน อุ๊ยอุ๊ยแม่อร่อยปะ
กระดาษทิชชู่มีมั้ย
มีทิชชู่เปียกอย่างเดียว
ไม่มี
มีอยู่ในรถไง
เอาปะเอาไหม ต้องเอา ก็เดี๋ยวอยู่ฮะ เอาไหมเอาไหม
ไม่เอาเอานี้แหละ
ถังขยะอย่างนี้ถังขยะเอาไหม
อร่อยไหมคะ แม่ปรุงอะไรไปบ้างอะ
ไม่กินแคบอะ
ฮะ
น้ำตาลทรายกับน้ำส้ม แค่นี้ปรุงอะไรนักหนา
เออเก๋ว่ะ ของเราก็มีบ้าง เอ๊ะ มาสั่งอะไรเส้นอะไร
พิเศษ
สั่งเส้นหมี่
เธอสั่งเส้นหมี่
ถูกเหรอ
แม่ลองดูยังเราเห็น
อ๋อ แสดงว่าเราสั่งผิดเหรอ
จะรู้ว่า
อยากกินเส้นแบบแม่อะ
มันติดคนละที่เลยจ้ะ
<laughs> เหรอ
ไม่ใกล้กันเลยจ้ะ มาสามคน หลังก็ประมาณ20 กว่าๆหล่อหล่อนะหัวหันแฟนมันก็มองไอ้เด็ก
อื้อหือ หวานไปนิด
มันก็บอก
ขออนุญาตเติมน้ำส้ม
เดี๋ยวหยุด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 ก่อนนะ ขอยืนมองก่อน ใช่ ไอ้น้องมันก็ถามว่าอ้าวลูกแม่ ไอ้นี่มาหนูด้วยอ่ะทำไมหนูไม่ยืนเรียกเขาเข้ามานะ มาร้านที่ว่า โรงเรียนสอนนะ นี่มาเด็กพามาเรียนพามากิน
อืม ไข่ไม่ทอดไง
โตหาไม่เจอ มันยังไม่โต
อืม อ๋อแม่
ออกที่หลังเขาด้วยนะ
แม่กินอะไรแม่โชว์กล้องดิ
ยายบอกว่าลูกเขาว่ามันแค่เดียวกินคำเดียวก็หมดแล้ว หน้ามองไม่เห็นตามบ้านกูถึงเขาเปิดหน้าต่างมันก็โล่งใช่ไหม
กระจุยกระจายอ่ะ
มาตกใจเลยกูตกใจเลย
อิ่มแล้วจ้ะหมดแล้วจ้ะ คนนี้คือ <laughs> เจ้าภาพจงเจริญ
ไปก่อนนะคะ ไปแล้วนะคะ
จ้า
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
สุขภาพแข็งแรง
ไป
มุ
นะ
จ้
สลาม
นี่จ้ะ
า
เขาเต็มใจที่จะ support เรามากๆ
แม่
Thank much very good.
แต่แม่มันมีเจ้ากรรมนายเวร
<laughs>